สวัสดีครับพ่อกับผมปอนสมุทรศรีครับผม มาไอ้สวนหน่อไม้ครับเมื่อนี้กลับบ้าน นี่ครับ
มันก็ปลูกส่วนทั้งคุณ
นี่ครับ กิมซุ่งกิมซุ่ง
เห็นบ่พองูไก่มันสิได้ลากออกมาอันนั้นแก่
นี่บอก
แล้วแก่
นี่ครับหน่อไม้ นี่ไม้ไผ่กำลังขึ้นไหมครับ ไม้ไผ่ปีแรก นี่ครับปีแรกของกิมซุง นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราไผ่กิมซุง เราไผ่เลี้ยงเขาเอิ้นเราไผ่ลืมแรงครับผม เราไผ่ลืมแรงคือว่าหดใส่ปุ๋ยคือได้กินเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางที่ครับอันนี้ ที่นี่ก็ประมาณห้าไร่ครับ หน่อไม้ บ่ได้ไอ้บ่ได้ไอ้ ไอ้ อ่าหน่อไม้พวกนี้นึงคือว่าเขาบ่ต้องการพวก สารเคมีนะครับเขาเขาบ่ยุ่งกับเขาเลย นี่ครับถึงช่วงเพิ่นก็จะสางออก แตะกอนนี่มันจะทึบเลยครับนี่สางออกหน่อไม้มันจะจะแข็งขึ้นมาใหม่ นี่ครับผม ถ้าเขาเจ้าซื้อขายกันพวกเมล็ดพันธุ์หรือนอพันธุ์เขานี่ก็ประมาณนอละห้าสิบบาทเนาะ ที่ผมเคยไปซื้อนะ นี่ครับ นี่ครับต้นแดง มีบักพริกพวนพร้อม บักพริกพวน แต่ว่าภาษาไทยผมก็บ่รู้ว่าเขาเอื้นอย่างเนาะ นี่ครับ นี่ครับมีกันนี่พร้อมครับพี่น้อง บักตะลุกคุกหรือว่าสวรสหรือว่ากระทุกลุก เอื้นหลายๆอุ้ย ไม่แดงหัก อ่าบักพริกพวนครับนี่ มันไม่ใช่เป็นหน่วยมั้งนี่ ตายครับ สมสมครับ นี่ครับ โคนฮิตบวก นี่ครับนอน ใหญ่มากนอนหนึ่งก็ประมาณโลกว่าหรือสองโลก็มีครับหลายอย่างสามโลก็มี อุ้ยครับนี่ประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับสับปะรด พวกครับพวกแห้ง คุณครับโลตัส กินบ่นะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าปลูกเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการในอย่างมากมายนะ นี่ครับแบบนี้นี่ปลูกได้ครับนี่ นี่ส่วนมากเขาเจ้าไปขายเขาเจ้าก็แซะเอานี่แซะเอากิ่งเห็นมี ที่มีไอ้อิหยังเกาะ ที่มีหน้าหากเขาเจ้าก็ไปช้ำปลูกได้ครับกิ่งละห้าสิบบาท แต่ว่าที่ผมเคยปลูกมานะ ถ้าปลูกเป็นเงานี่แป๊บเดียวครับเป็นนอเลยทันที นี่ก็มีหอดสมุนไพรครับนี่ หญ้า ตึงครับผม หญ้าตึงก็ ของไปเบิ่งครับผมบ่กล้าเว้าคำนั่นนะ ผมบ่กล้าเว้าเนี่ยมันเป็นหญ้าที่ว่าเหมือนพวกมีลูกนะ พวกมีลูกกับเจ้าตุง หญ้าหืมตึงครับผม นี่ครับบ่แม่นนี่แต่มันก็เป็นสมุนไพรเนาะแบบมันเกิดเองเนาะเออ น่าจะเบิ่นแล้วครับนี่ปลูก ส่วนมากปลูกไว้อย่างเจ้าก็บ่ทันกระรอกกระแตครับบางทีคุณ ผ่านทางไปพ่อเขาก็เก็บกินครับเขาก็บอกว่าเขาเนาะเขาปลูกกินปลูกทานครับปลูกให้รักก็ได้ครับผมไปเดี๋ยวผมสิพาไปปลูกทุเรียนกัน ปลูกทุเรียนที่ทำเอง ต้นแดงครับเป็นไม้เนื้อแข็ง สุดยอดแล้วครับเสาบ้านอายุเป็นร้อยปีไม่มีผุ แต่ไฟไหม้ไม่เหลือเหมือนจะเท่า โอเคครับไม่มีอย่างมากมายเมื่อนี้ เดี๋ยวอีก ผมผสมสวนตัวนี้แล้ว สวนพ่อตาต่อไปผมจะไปสมสวนพ่อผมครับ แกปลูกทุเรียนไว้ไง ไม่มีคนขโมย น่าจะไปขโมยตอนมีลูก นะครับพี่น้องครับตามมาครับปลูกของแล้วไป กิมซุ่ง แม่ ยังไม่ใส่ โอ้เห็นแล้ว